เรียบร้อยอยู่
เมีย
อยู่อู้แล่นแล่นแล่นเลยคุณ อยู่บ่
โอ้ก็
เห็นบ่
เห็นละ
จึ๊บอยู่อู้อยู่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 
โดน โดนโดน
โดนโดน
บอกไก่ละบอกซื้อซะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว จึ๊บเรียบร้อย จึ๊บ อยู่โอ้ยตายข้ามองเลย
เรียบร้อย
ข้ามอง
ฝนมาแล้วพี่น้องฝนตกครับฝนตก ป่าว่าแม่นน้อยๆเลยพี่น้องใหญ่เลยครับนี่ สุฟ้ามือไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกับผมมือกอล์ฟน้าหนุ่มกบเซาะกราว โปรอาร์ต
สวัสดีครับ
นะออฟ
มวนมวนน้ำกันครับพี่น้อง
เขากับ กับมากันอาร์ตเหมือนกันได้สิบสี่หางครับมันนี่ก็สิมาสมัยเก่าแต่ว่ากับบ่เก่าแล้ว รู้สึกว่าสิเริ่มแตกแล้วมีคนมาก่อนครับมาที่หลัง ยังบ่ทันได้ไปเลยครับ เพิ่งจะมาฮอด ก็ต้นไม้เขาขึ้นกันหมดเลยครับก็สิมาหาขึ้นมองไม้ครับ มองเก่ามันขึ้นดีครับแต่ว่ามองไม้มองว่าขึ้นดีป่ะ ไปถาเล่าลุ่นกันครับถาลุ่นกันไป
คือไหนเนาะขึ้นกบ
คือแล้วตัวนั้นแล้วผมยิงหาเทือน่ะแม่นขึ้นดีอยู่
โอ้คุณบอลนุ่มยิ่งต้นตายอยู่บ่
ต้นตายพุ่น
พอแล้วพอแล้วลงมา เดี๋ยวสิไปเอาสิไปถ่ายคลิปนี่ ได้เต็มถุงยัง โอ้ยเจ็บไปตัวพอแล้ว
แน่นอน
ครับครับ
ถุงมันใหญ่กว่าเก่าเลยน่ะ
โอ้ยต้นนั่นบ่นานบ่
เปลี่ยนซะ เปลี่ยนเลยซะ
ผมก็ย้ายไม้แล้ว ผมก็ไปเข้าไม้พุ่นแล้วเพราะว่า ไม้พุ่งดาราปลาเขาไหล
ขึ้นได้ง่ายอยู่
โอ้ยคืออยู่ในนุ่มเทิงอยู่
มาลองมึง
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นั่นนั่นนั่นพลาดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื้ออยู่ซื้อ เอออยู่ซื้อ
เรียบร้อยอยู่ สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว
ตัวบ่ใหญ่ปะ
โอ้ยบ่ใหญ่ได้อยู่
แหกมันเนาะ
ให้มันให้มันเอา
ตัวแรกแหกมันพี่น้อง ตัวแรกแหกมันปะนินกว่าจะได้ยิง
อุ้ยปุ๋ยอยู่ทางล่าง
มีอีกตัว
อยู่บ่ เดี๋ยวเลยนี่มันกลน อยู่อู้แล่นแล่น
แล่นเลยคุณ
อยู่บ่ สายบ่แล่นนะ
สายบ่วิ่งนะ
บ่อยู่
บ่ถือก
เออ
ถือกถือก
ถึกถึกบ่
ถือก
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยอยู่เว้ย
หากว่าบ่ถือกเว้ย เพราะว่ามันสายมันแลนอยู่นะ
เออเอาตีอีกแล้ว
ถือก ถือกอยู่ ข่อยก็ว่าสายมันแลนอยู่หน่อยหนึงอยู่ เฮ้ย
โอ้แม่น
มาโทษฝีมือข่อยยังไงเนี่ย
ยอด
นี่มือเถอะ
เห็นได้บ่
เอ้าโบโบบ่ยิง
แม่น
เอา
โอ้นวลจานออกยิง
จบ
บ่ข่อยยังหมุนสายบ่แล้วอยู่นี่ละตัวนี้ละที่ว่ามันเอเห็นอยู่ว่าหั่น ไปไปแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว ได้แล้วอ่ะอ่ะ คือบ่ใส่ gripper ข่อยง่ายกว่า อ่ะ gripper นะ gripper แซงปากมัน โอเคพี่น้องตามต่อครับพี่น้องโปรอาร์ต
โอ้โหสองสามตัวคุณตัวนั้น
ถือบ่
อยู่
เหมือนสิถืออยู่นะ ถือบ่ถืออยู่
อุ้ยบ่ถือบ่ถือบ่
ถือบ่ บ่ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว
จึ๊บอยู่อู้อยู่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 
โดน โดนโดน
โดนโดน
บอกไก่อะบอกซื้อซะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นท้ายมันขึ้นเป็นฝูงเลย
ไก่แห้งพี่น้อง
นี่คือเฉยเลย
โอ้ยบดึงมาเรียบร้อยเลยนี่ เอายังมันไปยัง
เดี๋ยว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 
ยังไม่ทันไปบ่
ยังยัง
โอ้โดนนะพี่น้องโอ้โห สี่สิบเมตรน่ะมึงหลอดนี่ โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
สี่สิบเมตรถึกเซยมา
เรื่องคุณ
เพื่อเพื่อกี่ไก่ เพื่อกี่ไก่เพื่อศอกหนึ่ง
อุ้ยขามหรือมึง
ถือขวามือป่ะ
ขามบ่ ขามบ่วะอุ้ยขาม
ห้ามบ่
เออ
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วบ่
ติดบ่
ติดแล้วบ่บ่ให้ลากเนาะ
โอ้
ปล่อยไว้งั้นละติดแล้วพี่น้อง
จ้าจ้าเลย จุ๊บเรียบร้อย โดนบ่โดนบ่
บ่โดน
เอาบ่โดนบ่
บ่โดน สายบ่วิ่ง
โดนโดน
โดนเหรอเนาะ
โดนเฉย
โดน
โดนเหรอเนาะ
โดน
เต็มอยู่เนาะ
โอ้ย เรียบร้อยโอ
เห็นเต็มเต็มอยู่บ่โดนจังไหนเนาะ
้ย โดน เรียบร้อยแหวงเอ้ยเล่นย้อนสายคอยว่าอยู่ เล่นย้อนสาย
เออ
โดนนะพี่น้อง
โดนเหรอเนาะเห็นเห็นแลนอยู่ไหม
โอ้ย อู้ใบดองอาดเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนก็ได้
จึ๊บ อยู่โอ
โอ้โหตายเลย
เรียบร้อย
้ยตายข้ามองเลย ข้ามองเลยตายเลยตัวนี้
ตายข้ามอง
แจ๋วแจ๋ว
ยอด ข้ามองเลย โอ้ยเข่าเต็มหัวเลยอ่ะ โหดโพด
<laughs> เข่าหัว
โหดโพดยิ่งโหดโพด
เห็นล่างๆเนาะ
ยิ่งโหดโพด
<laughs>
เดือดบัวออกยังเห็นกันอยู่เนาะ
โหด ยิ่งโหดโพด
เขา <laughs> เต็มหัวก็บ่ดิ้นเลย
นิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอเสียมึงตัวป่า
ยังโหด ใส่ว่าค่อยมีกันเลยนะ
งามเนาะ
อู้ใส่งามตัวละ
งามบ่
สวยงาม
อืม
โอ้เข่าข้อเลยอ่ะ
โอ้เขาชุดตายเลย
เข่ากระดูกเลยทุกเข่าจุดตายเลยเนาะเข่าข้อเลย
โอ้ อืม
โหดโพด
เขาสมองเลยน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาถือนี่นะ พอ อู้ยุงกันแท้ มันถอยนะ นี่ครับปลานิล นี่ยุงลาง
หาเตรียมแล้ว โคออฟไว้จะได้ห้อง
กำลังขึ้นท้าย
อุ้ยมันบนไหวเลยลูกพี่
อู้ ใส่ไงเลยพี่
มันบนไหวน่ะ
ไป
<laughs> เข้าหัวเลยพี่น้อง
มันบนไหวน่ะ
กาดบ่หน่อยเออ
นักข้าดีเลยเข้าหัว
บักนี่เลย
อู้สุดยอด
มันหลอก
แก้ว
มันหลอกตามันหลอกตา
มันหลอก
อุ้ยอยู่บ่วะ
น่าจะดูสามสี่ห้าโตไหม <laughs> อยู่ในกลุ่มเดียวไหมโอ
ขามหัวอีกหรือเป้ล่า
ย น่าจะโดนนะ
เขาคุมเลย
วัดตัวเล็กกับตัวหนึ่งละ
บ่บ่เอาโดนโดน
โดน โดนปะ
โดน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 
โดนโดนโดนบอกแล้วปตัวเล็กกับตัวหนึ่งละไอ้นี่ฝูงอะหาหกตัวอะ <laughs> ปถือกี่ว่าได
อุ้ย
แม่นทั้งวะ
ไม่
โอ้หาหกตัวในฝูงเดียว
ว่างนี่
บอก
เออ สุดยอดแล้ว
สองเซนเนาะอู้เข่ากลางเลย ได้อะไร
อ่ะแม่เบิ่ง
เข่ากลางเลยเด้อเด้อ
อู้นป่า
อุ้ยขีบหลังวิ
แม่เบิ่งกับที่ว่าหน่อย
ไว้ก่อนก็ได้แต่ว่ายันมันหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงดึงได้อยู่นี่มึง ติดดา
อู้ป่าอยู่กลางหรอ
โอ้ยขาดขาดขาดโอ้ย
ฉีกแท้น่ะรุดแท้น่ะ
ยาหน้าวะ
ขีบหลัง
ยาหน้า
ทอมาหลายอยู่บ่
พอมาหลายอยู่
เออ
มัดไปเนี่ยเนาะ
ทอมาหลายอยู่ไปก่อน
อุ้ยเอาไว้มันก็สิรุดได้ลูกพี่
บ่รุดดอก
บ่เห็นบ่ตัวนั้นที่เฮาเฮ็ดมือมือวานมือก่อนน่ะ
บ่มันโดนเขาขีบหลังอยู่
นี่มันเหลือสมีล่ะ
โอ้ยปูดเลย
ถือบ่
ถือปะเนาะนี่ แลนปูดเลยวะ โอ้ยบ่ถือวะ เนี่ยเอาเนี่ย
นั่นไหมนั่นไหม อยู่เลิกแท้
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังอยู่มันยังอยู่
โอ้ยบักอย่างเลย
เดี๋ยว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 
เสียงดังจับเลยวะ
โอ้ดังนั่นมันไปเลยวะ
อยู่เลิกอยู่เลิก บ่ถือครับพี่น้อง
กระดูกก็
โอ้บ่ถือพอคน ป่าอยู่เลิกแล้วป่ามันบ่ขึ้นแล้ว อยู่เลิก
เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยเอาเลย เรียบร้อยโอ้ยซักกระหม่องเลย
โอ้เด็ดเด็ด แทบแทบเลยโอ้
สุดยอดอ่ะเบิ่งเดียว
อืม
แน่นอนแน่นอน
กับมองอ่ะซักกระหม่องเลยอ่ะ
ตัดกระมองเลย
เบิ่งเนี่ยร้อยโคโลเลย โหดโพดโหดโพด
มีปลาคือตายอย่างเดียวนั่น
ยิ่งเขาจุดตายเลย ยิ่งบ่บรรยะบรรยัง ยิ่งบ่มีความปานี่ ยิ่งโพดยิ่งโพดยิ่งโหดโพด
โอ้ย แต่เสียงหลากมาสาสิล่ะ
ไงบ่
ตัวน้อย
น้อยบ่
บ่ใหญ่ดอก
โอ้ยบ่น้อยเด้อ
น้อยกว่าตัวแรก
เข้ากลางโตเลยตัวนั้นนะหรือว่ามันเข่ากระดูกบ่ มันคือสักดอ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 กน้อย
อืม เก่งนี่วะ
อาจจะเข่ากระดูกอยู่ผมว่า
อู้ตัวใหญ่อยู่น่าว่าก็ได้
มันบ่ใหญ่มันหลอกตาอย่างวะ
แต่งามอยู่
เออ
เออหลอกตายอยู่
หลอกตาปลาในน้ำเนาะ
กิปเปอร์ใส่จ้ะ
ปลากายวนก็อยู่หันวะ ตกเบ็ดนี่ได้เลยนี่
พี่น้องใส่งามอยู่พี่น้อง ตามต่อครับ
จึ๊บเรียบร้อย
เอาสายวิ่งสายวิ่ง
สายแลนสายแลนสายแลน
สายวิ่งสายเรียนอยู่
สายแลนอยู่สายแลนอยู่ โอ้สายแลนยอดมาแล้ว
สายเรียนย้อนเออ
ถือถือถือ
สาวสาวสาวอุดาดเข้าตาเรียบร้อย
โอ้ยบ่เบิ่งปลายมือกันเนี่ยเว้ยเห็นว่ากระดาษ ปลายมือเขาอยู่ไกลๆ
โอ้สีรุดแล้ว ขีบหลังขีบหน่อยหนึ่งมึงนี่นะ
สิรุดบ่นั่นน่ะ
มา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 
มาอยู่
อืม
โอ้โหลูกดอกติด
ดึงเลย
โอ้
ลูกดอกลูกดอกมันติดซื่อ
ผมติดยานทั้งหนาน
บ่เหลือ บ่มันสิรุดแล้วนี่สิฉีกแล้วนะ นี่สิฉีกแล้วนี่
ลงเอาเท่านั้นแล้ว
ไกลๆเอง
สิฉีกแล้วนะ ฉีกแล้วนี่
ลงเอาซะ
จะไว้จะไว้จะไว้เอ้า
โอ้
อืม
วัว ไงยังวัว
ไงวะ เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนบ่ใหญ่เนาะ
เอาเอานี่ออกให้ผมนำแน่
อืม มาอาจครับลงปลา ตีขาดแล้วแม่นบ่
โอ้ยบ่ขาดบ่
แม่นบ่ เอาเอาเอา
เอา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 
โอ้ใส่งามอยู่เด้อ ตัวใหญ่อยู่น่ะ
ไงอยู่
โอ้บักเก้เหรอ
ไงเลยเหรอเนาะเห็นโคโลมาอย่างเงี้ย
เนี่ยมึงมันบ่ใหญ่เนาะ สุดยอดครับพี่น้อง
น่าสิร่วงจากตัวนั้นแล้ว
ครับนะสิไปเอาไปอีกตัวที่สองตัวครับพี่น้องอยู่นั่นมีอีกสองตัว ของออฟยิงได้ตัวหนึ่งของผมตัวหนึ่งครับ ยุ่มของกันละ ปนิน มีอีกสองตัว
รุดเหรอบ่ บ่รุดนะ
อืม
ไงบ่ ไงบ่
อาจจะหน่อยก็มัว
โอ้ยตายแล้ว
อีหลีอีหลี
บ่
อืม
กูโง่เลย เรียบร้อยโอ้ โอ้สายเรียนไปแล้ว
โอ้สายแลนสายแลน โอ้มาซองหาบักโดนนึงมาร้อยขึ้นมันปั๊บโหลด
ขึ้นดีได้มึง
เนี่ย หญ้าเนี่ยแข็งแท้หญ้า
โอ้ยตายละบาดนี้
อืม
แม่ง มุนมุนเลยบาดนี้
ถืออยู่เนาะถืออยู่
ฝางเริ่มเขาที่เขาวงมัน
โอ้ย โอ้ย ติดหงาย โอ้โห อู้ อู้ ลูกปืนติดหญ้า
ที่ขาดแล้วนะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เรื่องประมาณไหนเนี่ยที่จังถือ
ใส่ไอ้กีเปยใส่ ใส่งามอยู่
ไงไงไง ตัวกลางตัวกลางนี่
เอออู้
ลงแล้วโอ้ย
เอาโดนเสย โอ้โดนเสยวะ
เอ้ยแน่นอน
โอ้แน่นอนเลยวะ
อยู่เลิกเด้
เลิกเลยอ่ะ
ลงเลิกเลย
โอ้โห
ปวดปวดวะนะ
หวานลักเลย
ตัวหลังบ่
อืม ก็เห็นตัวหลังแล้วดูทรงคือคือกูมูแล้ว
เพื่อนกูหายไปไหนวะ ลอยตามตัวกันมาเสียไปไหนวะ
เลยตาม
เครือ เครือคืบหนึงเมื่อกี้เนี่ย อืม
ใส่ท้องบ่
เครือในทองคืบหนึง ขนาดเพื่อนี่เกือบ เกือบหลุด
เพื่อแต่ตัวเกือบนึง
ไงบอกไงวันไหน
อืม เครือในทองคืบหนึง ใส่พอได้อยู่ พอได้ปนเปกัน
ได้ปะครับ ฮะ มันจะมาเรื่อยๆอยู่
นี่ครับ ใส่งามอยู่
ได้ก็ได้อยู่
ฝนมาพี่น้องฝนมา
คือลืออยู่ปานนี้
ฝนดำขาวจนคูน ฝนมาแล้วพี่น้องไป เมื่อฝนตกแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องฝนตกครับฝนตก มืดครึ้มไปไปไป ไปพี่น้อง จบคลิปครับ ปลาปล่อยร้อยมันได้สองสี่หกแปด
มื้อนี้อาจจะหิว
ได้แปดตัวพี่น้องได้ซ้ำนี้แล้วครับนี่ปลา ปลาไม่ได้หน่อยเลยพี่น้องใหญ่เลยครับนี่ สุฟ้ามือไป สุดยอดครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มกบซอกราวเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้อง จ้า โอเคครับ